สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไวยากรณ์น่ารู้กับเกาหลีตามใจฉันนะคะ อืม จากครั้งที่แล้วนะคะเราได้เอ่อเรียนการผันกริยาไปแล้วเนาะตอนนี้เรามาดูตัวชี้กรรมบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ประโยคของทุกคนสมบูรณ์ขึ้นนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย มีตัวสะกดนะคะ เราจะใช้อือตัวนี้ในการชี้กรรมนะคะ อ่ะถ้าเกิดไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็จะใช้ลื่นตัวนี้ในการชี้กรรมนะคะ กรรมคืออะไร กรรมก็คืออะไรก็ตามที่มันเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันกินข้าว ข้าวมันถูกเรากินใช่ไหมคะ ตอนนั้นมันก็คือกรรมนั่นเองนะคะ ฉันอ่านหนังสือนะคะ หนังสือเป็นกรรม เพราะว่ามันทำไมคะ มันถูกเราอ่านใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้เรามาลองดูประโยคง่ายๆกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดครูบอกว่า ฉันกินข้าวใช่ไหมคะ ข้าวในภาษาเกาหลีคืออะไร ข้าวในภาษาเกาหลีคือผับนะคะ ผับก็คือข้าวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกรรมละ ถูกไหม อ่ะ ประโยคนี้นะคะ ดูนะ ฉัน ฉันคืออะไรคะ ฉันคือชอนึนใช่ไหมคะ ชอนึน แต่นี้ต่อไปในภาษาเกาหลีมันจะไม่เหมือนภาษาไทยใช่ปะ ก็คือปกติอะภาษาไทยมันก็จะเป็นฉันกินข้าวใช่ไหม แต่ถ้าเกาหลีอะมันก็จะกลายเป็นฉันข้าวกินนั่นเองนะคะ แต่นี้พอชอนึ่นปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่อะไรผับตัวนี้เข้าไปนะคะ ผับที่แปลว่าข้าวนั่นเองเนาะ อ่ะ แล้วตอนนี้เราดูนะคะว่ามันมีตัวสะกดตรงนี้เห็นไหม ตัวสะกดตรงนี้นะคะ พอมันเราเห็นว่ามันมีตัวสะกดปุ๊บเนี่ย เราก็ใส่เออลงไปเลยนะคะ จากครั้งที่แล้วที่ครูสอนเรื่องการเอ่อผันกริยาเข้าไปแล้วเนาะ อันนี้คำว่ากินข้าวเราก็ใช้อันที่เราผันแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นอะไร ม็อกซึมนีดา นะคะ ก็จะกลายเป็นฉันกินข้าว ชอนึนพาเบอร์ม็อกซึมนีดา นะคะ ก็คือฉันกินข้าวนั่นเองนะคะ อ่ะ ตอนนี้ลองดูอีกประโยคนะ อ่า สมมุติถ้าเกิดครูบอกว่า อืม อ่า อะไรเดีย ฉันอ่านหนังสือละกันนะคะ ฉันอ่าน หนังสือนะคะ อ่ะ หนังสือในภาษาเกาหลีคือแฉกนะคะ แฉกนั่นเอง อุ้ย มีตัวสะกดอีกแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองยกตัวอย่างไปก่อนเนาะ อ่ะ ฉันอ่านหนังสือเหมือนเดิมเลยนะคะ แพทเทิร์นที่เราจะมาใส่นะคะ มันก็จะเป็นอะไร ชอนึนใช่ไหม ชอนึน ตานี้ เหมือนเดิมนะคะ ก็ชอนึน แล้วก็อะไรคะ แฉกเอามาเลยนะคะ แฉกมีตัวสะกดนะคะ ก็คือใช้เออ อุ๊ย ลีอื่นขี้เหร่มาก อ่ะ ก็จะเป็นแชเกอร์นะคะ แล้วก็อ่านในภาษาเกาหลีคือ 읽습니다 นะคะ มันก็จะกลายเป็นอะไรคะ 저는 책을 읽습니다 นะคะ ถ้าไม่ทันก็ย้อนดูนะคะ ย้อนดูคลิปเนาะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูอันที่มันไม่มีตัวสะกดกันบ้าง เดี๋ยวครูนึกก่อน เอ่อ อะไรเดีย อ่า โอเค อ่ะ ตอนนี้ถ้าสมมุติเป็น เอ่อ ฉันดูหนังละกันนะคะ อันนี้ไม่มีตัวสะกดเนาะ อ่ะ คำว่าหนังคืออะไรคะ หนังคือยองฮวานะคะ ในภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่ามันถ้ามันไม่มีตัวสะกดเห็นปะ ตัวสะกดก็คือต้องเป็นพยัญชนะเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่หมายความว่า อ้าวเนี่ยมันมีสามตัวเนี่ยมันคือตัวสะกดไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสระเนาะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูแพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ อ่ะ ฉันดูหนังมันก็จะเป็นอะไร ชอนึนใช่ไหม ชอนึนแล้วก็อะไรคะ ยองฮวา ก็เป็นอะไรคะ ยองฮวาไม่มีตัวสะกด ตอนนี้เราก็ใส่อะไร ใส่ลื่นนะคะ ชอนึน ยองฮวารื่น ดูคืออะไรคะ พมนีดา อืมก็เป็นอะไรคะ ชอนึน ยองฮวารื่น พมนีดา นะคะ ฉันดูหนังนั่นเองนะคะ อ่ะ ประโยคถัดไปนะคะ ก็จะเป็นอะไร เอ่อ ฉัน เอ่อ ฟังเพลงละกันนะคะ ก็จะเป็นอะไร ยืนแพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ชอนึน อะไร ชอนึน เพลง เพลงในภาษาเกาหลีคืออะไรคะ โนแร นะคะ โนแร ก็จะเป็นอะไรคะ โนแร มีตัวสะกดไหม ไม่มี ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอะไร ชอนึน โนแร อะไร โนแรรื่น ใช่ไหมคะ แล้วก็ฟังในภาษาเกาหลีคืออะไร ทึซึมนีดา นะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ชอนึน โนแรรื่น ทึซึมีดา นะคะ อืม ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่เก็ตไม่เคลียร์ตรงไหนก็คือถามครูได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าไม่ทันตรงไหนก็ย้อนคลิปดูเอาเองนะคะ <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย